เดี๋ยวเรามาแอบดูกันนะคะว่า เจ้าของบ้านชวกรกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ ป้าทำอะไรอยู่อะ
ดูไก่
ไก่ดูมันทำไมอะ
ดูว่ามันจะผสมพันธุ์ยัง ถ้าไม่ผสมเดี๋ยวคนผสมแทน
<laughs>
<laughs>
อันนี้สีอะไรอะ
อันนี้สี อันนี้สีกาดำนะครับ สีกาดำของเรา นี่คือแม่พันธุ์นะครับ แม่งใหญ่เป้งเลย
<laughs> อืมเอ้ย
โอ้ โห นี่ครับสีกาดำ เราจะมาการันตีนะครับ ว่าฟาร์มเรามันมีแบบนี้ครับ นี่คือสีกาดำนะครับ ส่วน ไม่ไปนะ
แล้วข้างล่างเนี่ย
ส่วนรองลงมามันจะเป็น ป่าเหลืองนะครับ ป่าเหลืองหูขาว แต่ช่วงนี้หางมันไม่สวยครับเพราะว่ามันกำลังอยู่ในช่วงถ่ายขนผัดขนอยู่นะครับ
อืมขน
แล้วเรา
แล้วชั้นต่อมา
มาดู ป่าเหลืองธรรมดานะครับ ป่าเหลืองธรรมดา นี่คือป่าเหลืองธรรมดานะครับ นี่คือแม่เขา นี่คือแม่เขาเขาเรียกว่า เหลืองนกกระจอก แต่มันไม่กระจอกครับ เพราะว่ามัน กินกินยิ่งกว่าทหารครับ มันไม่กระจอกครับ เอามาดูนี่ครับ นี่นี่นี่คือหางขาวหางดำ ส่วนนี้คือกรงเปล่านะครับ นี่คือกรงเปล่า อย่าเข้าใจผิดนะครับ
เยี่ยม
อันนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่ไก่ไก่แก้วนะครับมันเป็นกรงเปล่าอันนี้กรงเปล่าแล้วดู
อ๋อเพราะว่าตัวออกไปตากแดดนั่นเลยใช่ไหม ใช่ปะ
นี่คือเบญจรงค์นะครับ นี่คือเบญจรงค์นี่คือเบญจรงค์สายหวาน นี่คือเบญจรงค์สายอ่อน แต่หางของเขามันจะอุ้ยหางไปไหนไม่รู้ หางเขากำลังถ่ายขนช่วงนี้อยู่ในถ่ายขนนะครับ
กำลังถ่ายขนอยู่หลายตัว
มันก็เลยดูไม่สวย และอันนี้คือสีขาวนะครับ สีขาวแม่พันธุ์ ดูแม่พันธุ์ก่อนครับเออเหยียบขี่ทับขี่ห้าม นี่ครับแม่พันธุ์แม่พันธุ์สีขาว แม่พันธุ์สีขาวเอาเล็บเดินนะครับ
<laughs>
ขาไม่รู้ไปไหน
ทำไมมันดำล่ะคะ
นะ
<laughs> มันสีขาวหรือสีดำ
มัน สีขาวครับมัน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยไม่ค่อยได้เวลาอาบน้ำมันก็เลยดำครับ นี่นะครับพ่อพันธุ์เขาเออเออจะลงจะลง หางก็ไม่มีครับมันกำลังอยู่ในช่วงผัดขนเหมือนกัน
ขนอีกแล้ว
นี่กรงเปล่าข้างนอกครับ เรามาดูครับ เรามาดูนะครับ นั่นคือทองครับ นั่นคือทองหางดำครับทองหางดำออกไม่ได้ตัวเมียไปไหนไม่รู้หาตัวเมียอยู่ข้างนอกนะครับ
นี่ไงตัวเมีย แล้วนี่สีอะไรคะเนี่ย <laughs> วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย อ่ะตัวต่อไปค่ะ
ตัวนี้คือสีเทานะครับ สีเทาเพิ่งได้มาใหม่ สีนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่ในฟาร์มเราครับ สีเทา สีเทาสีนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่ในฟาร์มเรา มันอาจจะจับจับแล้วมันอาจจะไม่คุ้นคนนิดนึง เพราะว่ามัน มันเพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับ
แล้วตัวที่แอบอยู่ตรงเนี้ย
ตัวนี้คือกาแดงนะครับ กาแดงนี่แม่เขา นี่เมียเขาหรือแม่เขาอะไร มันเข้ากับแม่เขาแหละ
<laughs> แม่ แม่กับเมีย ตอนนี้เชื่องเนาะ
ตัวนี้ตัวโปรดครับ ตัวโปรดของเจ้าของฟาร์มครับเนี่ย ตัวนี้พ่อพันธุ์ตัวนี้ พ่อพันธุ์ตัวนี้ ผมการันตีครับ ผมการันตีเลยครับ เฮ้ยอย่าขึ้นไปอย่าไปจิกหัวเขา แล้วนี่นะครับ ตัวนี้คือหิมะแดง หิมะแดงหรือเรียกสั้นๆว่าทองหางขาว ที่คนเรามันรู้กันว่าทองหางขาว แต่ตัวนี้มัน ตอนนี้ก็ ลูกก็ผลิตลูกอยู่นะครับ ช่วงนี้ อันนี้คือ อันนี้คือบาร์นะครับ นี่คือบาร์บาร์ดำ ที่ช่วงนี้ทางของเรามันกำลังผัดขนกันนะครับ ส่วนตัวนี้คือไหนมัน ส่วนตัวนี้คือดอกหมากครับ ดอกหมาก นี่คือดอกหมาก นี่คือดอกหมาก ดอกหมาก ตัวนี้คือทองเทาเฮ้ยอย่าตีกัน อย่าตีกันลูก
ไก่ตีหรือไก่แจ้คะเนี่ย
อย่าตีกันลูก
เลี้ยงเลี้ยงไก่แจ้หรือไก่ตี
ผมเลี้ยงไก่ตีผมได้ไก่แจ้เฮ้ยผมเลี้ยงไก่แจ้แต่ผมได้ไก่ตีนะครับ
<laughs> เลี้ยงไก่แจ้ได้ไก่ตี
<laughs> เราเล่นเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกเล่นนึง นี่ทองเทานะครับ ทองเทา ทองเทาหรือเรียกง่ายๆว่าทองหางเทาเฮ้ย หรือว่าเทาหางทอง
<laughs>
<laughs> อันนี้เจ้าอันนี้เจ้านำโชคครับ เจ้านำโชค เจ้านำโชค อันนี้เจ้านำโชค
นี่ตัวนี้ชอบมากเลยอ่ะ
อันนี้เจ้านำโชค
ชอบกว่าตัวอื่นเลย
อันนี้คือเจ้านำโชคตั้งแต่นำเข้ามา ตั้งแต่นำเข้ามามีแต่โชคครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันชื่อนำโชค นี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวเดิมนะครับ มันเพิ่งจะไปตีกันเมื่อกี้ผมจับเข้าคอก แต่ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจไก่ที่ฟาร์มเราบ้านชวกร เราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แอดไลน์ บ้านชวกร ถ้าลูกค้าคนไหนกลัวว่าบ้านเราไม่ส่ง หรือบ้านเราจะโกง ผมแนะนำนะครับ บ้านเราไม่มีการโกงครับ ไก่ไก่ถูกไม่มีในโลกครับ ไก่ถูกไม่มีในโลก แต่ไก่สวยมีที่บ้านชวกรครับ ขอบคุณครับ